ไทยจะได้รับเกียรติเป็นประธานในการประชุมระดับนานาชาติอีกแล้วครับสองคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินายวสันต์ไพหลีกลี้และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชาติเศรษฐมลินีร่วมกันแถลงข่าวเปิดเผยว่าปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟิลิปปินส์ได้เป็นเจ้าภาพในการประชุมประจำปีของกรอบความร่วมมือระหว่างสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ เอส อี เอ เอ็น เอส ครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประชุมครั้งที่ ยี่สิบ ไทยจะได้เป็นเจ้าภาพไทยนะครับมีความก้าวหน้าด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชนเพราะเพิ่งประกาศใช้พรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจึงนับได้ว่าจะเป็นโอกาสดีที่ไทยจะได้ผลักดันความคิดนี้เข้าสู่ที่ประชุม เอส อี เอ เอ็น เอฟ ทั้งหกประเทศและภาคีเครือข่ายสิทธิมนุษยชนครับ ชาวบ้านคลองบางแก้วใหญ่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการร้องเรียนซอยบางแก้วสิบหกพื้นที่ติดกับกรุงเทพแท้ๆห่างจากห้างเมกะอีเกียบางนานิดเดียวแต่สภาพถนนเกินจะทนรับไม่ได้ทั้งพังน้ำท่วมขังเป็นหลุมเป็นบ่อป๋าแหงมจู่โจมลงพื้นที่พบกับพี่มิตรพนักงานเก่าแก่ของหมู่บ้านอาริยาที่ทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เล่าให้ฟังตกใจและก็ดีใจที่พื้นที่กว่า สามพัน ไร่โอนแล้วกว่า สามหมื่น หลังคาเรือนครับ
ไม่ว่าเป็นแท็กซี่สาธารณะแท็กซี่มิเตอร์หรือว่าโมอไซค์รับจ้างไรเดอร์ต่างๆ
ครับ ครับ
เมื่อมาดูจาก Google Map แล้วเมื่อสั่งของก็มาเส้นนี้
มาเส้นนี้ทั้งหมดครับใช่จะเป็นเส้นนี้เส้นเอกที่เขาหลงทางมาตลอด
เห็นทีมงานพี่มิตรก็ช่วยเข็นรถบ่อยเหมือนกัน
ถูกครับอันนี้ใช่เลยใช่เลยครับพวกรปภทีมงานพวกผมนี่ครับ
ระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร ลูกบ้านตั้ง สามหมื่น กว่าหลังคาเรือนทำไมไม่ทำถนนให้ดีๆหน่อยล่ะครับ
คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเป็นพื้นที่ของอาริยาโดยตรงมันเป็นถนนพระราชจำยอมเก่าแต่โครงการอาริยาคือมาสร้างเนี่ยคือเส้นเมนเนี่ยเขาน่าจะมาสร้างให้กับเพื่อนร่วมทางทั้งหมด
เป็นถนนภาวะจำยอมพื้นที่ส่วนบุคคลแล้วใครน้อใจดีเอาคอนกรีตหักมาลงมาถมที่ให้ครับ
เจ๊ใหญ่สมที่ครับ
ขอบคุณเจ๊ใหญ่ถมที่ด้วยนะครับ
แล้วก็คุณไมเคิล
คุณไมเคิลด้วยนะครับ
ใช่ครับคนพื้นที่เขาเขาคอยดูแลสมที่ตรงนี้อยู่
ช่วงถามแรงตอบแรงอยู่มากว่า ยี่สิบห้า ปีรู้ดีนักไหนแนะนำเส้นทางหลีกเส้นทางเลี่ยงหน่อยสิ
คือจริงๆแล้วเราจะมีทางสะดวกเข้าทางคอนโดเอสเปซมีบางนาเข้ามาคือจะมีเส้นทางคูณมาตลอดเลย
ทางสะดวกมี
อย่าหลงมาทางครุขระอีกล่ะทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน